วันนี้นะครับน้องมีตังกับน้องซีนมารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับ มีตังคุกเข่า วันสงกรานต์นะครับคุกเข่า ลดมือลดเท้าล้างเท้าให้ปู่ด้วยโอเคมาตักไม้มาตักไม้ น้องซีนรอแป๊บนึงน้องซีนตามแถวไปเลย
ซีนตักเลย
ไปนะ
น้องซีนตักเลย
รดให้ย่ามากล้างมือให้ย่าน้องซีนตามแถวมาเลยครับ
มาเอาสิมา
มีตังรดให้ย่าเลยล้างมือ ล้างเท้าล้างเท้าล้างเท้าโอเคลูบด้วยลูบเท้าด้วย
เดินนะจ๊ะ
เอาพี่
เอาไปเก็บเอาไปเก็บเอาดอกไม้มามีตังดอกไม้มา
ตักมาเลย เอาซินตัก
พอยัง
ไม่พอรถอยู่
เอาหมอกไม้มาใช่ไหม
ดอกไม้มาน้องซีนน้องซีนรดให้ปู่ก่อนรดให้ปู่ มีตังยังไม่พอไม่เอาดอกไม้ในอ้าวมีตังแล้วหนูเอาดอกไม้ในนู้นมาทำไมดอกไม้ในพานนี่ของหนูอะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
เอาล้างล้างเลย
สวัสดีครับ
ล้างไม่พอนะล้างอีกล้างอีกนะไม่พอนะเมื่อกี้ไม่พอนะ ไม่พอนะ
ตักให้ย่าไหมตักให้ย่า
ไปมีตังไปเอาดอกไม้มาดอกไม้ในพานปู่เอาดอกไม้ให้มีตังหน่อย มีตังพอแล้วไม่ลดแล้วน้ำอ่ะ
นี่
อ่ะ
ซิน
ซีนตักให้ย่าก่อน
คุกเข่ามีตังคุกเข่า
ย่าก่อนซีน
คุกเข่าก่อนคุกเข่า
ย่าก่อนซีน
ไม่คุกเข่าด้วยนะ ให้ย่าด้วยให้ย่าด้วยคุกเข่าด้วยเอาไปคุกเข่าคุกเข่า